สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการทานดีบูนนะครับ ก็คือ ดีบูเน่นะครับ ชนิดผงชงน้ำดื่มนะครับว่า ตอนที่เรา สั่งมาทานนะครับ ว่าตอนสั่งแรกๆเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนสั่งมาแรกๆก็จะเป็นซีลพลาสติกรอบด้านเลยนะครับ ส่วนวิธีการทานนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ว่าทานยังไงนะครับหนึ่งนะครับ แกะซีลพลาสติกออกให้เรียบร้อยนะครับผม แกะซีลพลาสติกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดดูนะครับ เปิดดูด้านในนะครับ ผมด้านในก็จะมี ดีบูนอยู่ นะครับ ดีบูนทั้งหมดอยู่ในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีอยู่5ซองนะครับ ดีบูนจะมีอยู่5ซองนะครับ แกะมาใหม่จะมีอยู่5ซองเลย แล้วก็ส่วนวิธีการทานนะครับ ง่าย ๆนะครับ ผม ซึ่งวิธีการทานก็คือทานวันละ1ซองนะครับ การทานง่ายๆนะครับ ก็เราสามารถ แกะนะครับ ก็ฉีกซองเลยนะครับฉีกซอง1ซองนะครับฉีก1ซองแล้วก็ ลงในแก้วเลยนะครับ แล้วก็น้ำนะครับน้ำ ประมาณนี้นะครับน้ำครึ่งแก้วนะครับ ก็1ซองต่อน้ำครึ่งแก้ว นะครับ น้ำครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนนะครับ คนให้ละลายนะครับ ผมคนให้ละลายเลย ให้ละลายให้ แล้วก็พอละลายแล้วก็ สามารถทานได้เลยครับผม การทานดีบูนนะครับ ขอแนะนำให้ทานหลังอาหารเช้านะครับ ทิ้งเวลาไว้ประมาณสัก15นาทีถึง20นาทีนะครับ ก็หลังอาหารเช้าสามารถทานได้เลยครับดีบูนครับ รสชาติดีครับดีบูนทานง่ายครับ ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ รสชาติก็จะคล้ายๆเกลือแร่หน่อยๆนะครับ ก็สามารถทานได้เลยสำหรับท่านที่ได้ไปแล้วนะครับ ยังไม่รู้วิธีการทานก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ